สนุกสนานกับนิทานอาเซียน เรื่องไก่โต้งตัวเล็กกับพระอาทิตย์ดวงใหญ่ ครั้งหนึ่ง ไม่รู้ทำไม สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่หน้าเบี้ยวบู้บี้ ร้อนจัด เหงื่อซิกเปียกซก ทุกตัวคอตกหน้าซีดถอดสี เพราะพระอาทิตย์บนฟ้า10 ดวงขึ้นมาทุกวันทุกวี่ กลางวันแสงแดดแจ๊ดแจ๋ ร้อนทั่วร้อนแท้ร้อนจัดร้อนจี แผดเผาจนน้ำแห้งหมด ดอกไม้ใบสดไม่คล้ำดำปี กระจองงองเสียงค้องลั่นป่า มุยมุย เชิญมาประชุมเดี๋ยวนี้ เจ้าป่ายืดอกขาสั่น เป็นไงเป็นกัน วันนี้ วันนี้ จับธนู รีตาแล้วเล็ง ตั้งท่าตรงเพง เร่งยิงเร็วรี่ ธนู10 ดอกตรงเพง พระอาทิตย์ลอยเคว้งเคงเก้ทันที ฉับพลัน ฟ้านั้นมืดมิด ไม่มีพระอาทิตย์บนฟ้าเงียบฉี่ จากนั้น พระอาทิตย์ไม่ขึ้น อากาศเย็นชื้น หนาวเหน็บทุกที่ ทุกตัวนั่งสั่นงันงก ทุกตัวนั่งสั่นงักงัก หนาวจะตายชักหน้าอยู่ตาหยี กระจองงอง เสียงของลั่นป่า มุยมุยเชิญมาประชุมเดี๋ยวนี้ เจ้าป่ายืดอกขาสั่น เป็นไงเป็นกันวันนี้วันนี้ อาจอาจเดินไปขอบฟ้า พระอาทิตย์เจ้าค่ะช่วยที ช่วยที โหกปีบจีบปากจีบคอ พระอาทิตย์หัวร่อพากันลอยหนี ช้างน้อยลองมั่งลองมั่ง อ่อนวอนเสียงดังเปรนเปรนปรีปรี เจี๊ยกจ๋อขอลองขอลอง อ่อนวอนเสียงก้องเจี๊ยกเจี๊ยกจีจี เหมียวเหมี ยว ลองหน่อยลองหน่อย อ้อนวอนเสียงอ่อย เมียวเมียวมี มี ตัวไหนก็ไม่เข้าท่าพระอาทิตย์เมินหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ไก่โต้งโกงคออาสา พรุ่งนี้ขอข้าลองดูสักที เช้าตรู่ไก่โต้งตัวเล็ก กางปีกยืนเก๊กโก่งคอเต็มที่ เอกอีเอกอีเอกเอก เอกอีเอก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 อี ไก่โต้งขันเสียงหวานหวาน ดังก้องกังวาน เอกอีเอกอีเอก พระอาทิตย์เก้าดวงส่ายหน้า โอ้ยเอื้อมระอาต้องหลีกต้องลี้ มีพระอาทิตย์ดวงหนึ่ง เกิดความซาบซึ้งเอกอีเอกอี ทุกวันโต้งขันเช้าตรู่ พระอาทิตย์ขึ้นดูดวงเดียวทุกที สิงสาราสัตว์ทั่วหน้ายิ้มออกบอกว่าแม่ ดีดี ดี